เคยสงสัยไหมครับว่าผลตอบแทนจากการถูกหวยจริงๆ นั้นเป็นอย่างไร หลายคนจินตนาการถึงการรวยเพียงข้ามคืน แต่ความจริงมันมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นครับ อย่างแรก ผลตอบแทนจริงๆ ที่เราได้รับหลังจากหักภาษีและค่าใช้จ่ายต่างๆ อาจไม่ถึงจำนวนที่เราคิด เช่น หากถูกหวย 1 ล้านบาท หลังหักภาษีแล้ว อาจเหลือเพียง 700,000 บาทเท่านั้น และยังมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมจากการซื้อลอตเตอรี่ที่เราต้องนึกถึงด้วย อีกทั้งคณิตศาสตร์เข้าใจง่ายกว่านั้นนะครับ คนทั่วไปมีโอกาสถูกรางวัลใหญ่เพียง1ในล้านครั้งเลยทีเดียว แทนที่จะมุ่งหวังรางวัลใหญ่ การตั้งงบการเล่นที่พอดีและเลือกเลขอย่างมีสติ จะปลอดภัยและสนุกกว่าครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมนะครับ หวยควรเป็นเพียงกิจกรรมที่เพิ่มสีสันให้ชีวิต เราทุกคนควรตั้งงบและรู้จักเล่นให้พอควร หากอยากได้เคล็ดลับดีๆ แบบนี้อีก กดติดตามไว้นะครับ มหาเฮง432